สวัสดีครับ ผมนพอีซูซุ จากช่องนพอีซูซุนะฮะ เดี๋ยวในวันนี้นะครับก็มีรถที่ต่อตัวถังเสร็จเรียบร้อยรอการส่งมอบนะครับ เป็น เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ นะฮะสี่ล้อจัมโบ้ของ Isuzu นะครับ ก็ลูกค้าต่อเติมเป็นแบบคอกนะครับสำหรับรถคันนี้ กับโปรโมชั่นที่ลูกค้าสามารถออกรถได้จริงนะครับสำหรับโมเดลปัจจุบันนะฮะ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ ออกรถโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ค่างวดสามารถผ่อนได้ยาวสุด เจ็ดสิบสอง งวดเลยนะฮะ ค่างวดก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะฮะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีประวัติผ่อนชำระดีนะครับ มีประวัติดีก็เลือกรับโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็คือขับฟรีอีก เก้าสิบ วันได้เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ต่อตัวถังเสร็จเรียบร้อยรอการส่งมอบกับลูกค้านะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ ต่อตัวถังเป็นแบบคอกนะครับ คันนี้นะฮะความสูงของคอกก็จะอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ นะฮะ ความยาวอยู่ที่ สามเมตรสามสิบ นะครับ ต่อชัสซีนะฮะ ความกว้างของตัวถังของตัวกระบะตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูสเปคนะครับว่ากับโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ คันนี้ก็ต่อตัวถังเป็นแบบคอกนะฮะ ความสูงของตัวคอกก็อยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ นะครับ ความยาวอยู่ที่ สามเมตรสามสิบ นะฮะ ความกว้างเมตรแปดสิบนะฮะ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ นี่ตามสเปคนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้แบบคันนี้เลย พร้อมจดทะเบียนป้ายเขียวนะฮะ ป้ายเขียวก็คือเป็นป้ายแบบวิ่งไม่ติดเวลานะครับ วิ่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย การขับขี่ของรถบรรทุกคันนี้นะครับ ลูกค้ามีใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ก็สามารถขับคันนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาเราขับตามท้องถนนต่างๆนะครับ ไม่ต้องเข้าด่านชั่งน้ำหนักนะฮะ เพราะว่าเราจดทะเบียนเป็นป้ายเขียว เป็นป้ายรถบรรทุกนะฮะ เหมือนรถปิกอัพทั่วไปเลย นี่สเปคของตัวกระบะนะครับ ตัวตัวช่องตรงนี้นะครับ ก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้เราเปิดนะครับ หรือว่าจะให้ปิดไปเลยก็ได้นะฮะ ข้อดีของการเปิดช่องตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถมองกระจกสองหลังนะครับ มองอมาทางด้านท้ายรถได้นะฮะ นี่ ติดตั้ง ตัวราวตัวนี้นะครับ ตัวคาดตัวนี้ก็กันผ้าใบฉีกขาดนะฮะ มีติดตั้งให้เรียบร้อย พร้อมเหล็กตัวยูคว่ำนะฮะ ให้หนึ่งชุดนะฮะ แล้วก็ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมาพร้อม พร้อมตะขอนะฮะ นี่ ตัวนี้จะเป็นตะขอคล้องผ้าใบนะครับ ติดตั้งให้รอบคันเลยนะครับ ทางด้านหน้าเราก็มี ทางด้านหน้าเราก็จะติดตั้งตัวตะขอตัวนี้อีกนะครับ นี่ สำหรับลูกค้าที่จะเอาไปบรรทุกแล้วก็ติดตั้งตัวผ้าใบนะครับ คุ้ม คุมกันน้ำกันฝนได้อีกระดับหนึ่งเลย พร้อมจดทะเบียนป้ายเขียวให้เรียบร้อยนะฮะ พร้อมหมวก ก็จะมีหมวกติดตั้งมาให้ด้วยนะฮะ กับโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน พร้อมจดทะเบียนเสร็จสรรพให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอรอจดทะเบียนเสร็จนะครับ รอแผ่นป้ายมานะครับ ตอนนี้ก็จดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยละ รอการใช้งาน เนี่ยติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยนะฮะ นี่สำหรับลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลปัจจุบันนะครับ รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เหลือรถไม่กี่คันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ก็จะมี Minor Change เข้ามาใหม่นะครับ เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของตัวรถนิดหน่อยนะฮะ หลักๆก็จะเปลี่ยนตัวไฟหน้านะฮะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟหรี่ก็จะเป็นแบบอ่าเป็นตัว L นะฮะ เป็นแบบ แอล อี ดี นี่ตัวโครงตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กกันผ้าใบนะฮะ กันผ้าใบฉีกขาดก็เดินรอบเลยนะฮะ ในส่วนของความสูงพวกนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะฮะ ตามการใช้งานของลูกค้าเลย จะเอาความสูงเท่าไหร่ลูกค้าก็ดีไซน์ request มาได้เลยนะครับ แจ้งความจำนงกันได้เลย โอเค ยังไงลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ นึกถึงรถบรรทุกนะครับ อย่าลืมนึกถึงเซลล์นพอีซูซุนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะฮะ ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม